เนาะ สวัสดีค่ะ มาราดหน้า จานใหญ่ๆ
ยายก็หิวได้
อื
ยายเอาถ้วยมามาแบ่งกัน
มไม่เอายายไม่เอา อืมยายใส่แค่น้ำส้มแซ่บทำอร่อย
โอ้โห
คือไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย
รสจี๊ดจ๊าดมาก
อืม แต่ว่า ไม่ใส่พริกนะ ยายไม่ใส่พริก อืมฮ้อน รสชาติได้แล้ว
ทำร้อนๆอย่างนี้แหละ
ถ้าใส่
อร่อย
น้ำส้มลงไปนิดนึง
กะเพรา
อืม
ไปครับผม
หมู
อย่างแซ่บ
อืม ผักเยอะอร่อย
แล้วแบบร้อน ไข่ดาวเหรอ ไข่อย่างนี้ ไข่ดาวแต่ เยอะ
เส้นใหญ่ กินในร้านอาหารไทยในฮ่องกง บางวันก็ไปนั่งกินที่สวน บางวันก็เข้ามานั่งกินที่ร้าน
ฝนตกวันนี้
ฝนตกก็เลย อืมนั่งร้านดีกว่า
นั่งในใจพี่ไม่น้ำ
อืม กินของไผ่ของมันน่ากินยื่นปากมาพอน้ำห้องอยู่ <laughs> อืมอยากเว้ากับยาย
ชอบแกล้งยาย
อืม
อันไหนไม่แกล้งยายนอนไม่หลับ
อืมดูบรรยากาศในร้าน ร้านเขาใหญ่มากเลยนะ ยายยายมานั่งอยู่
เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน
ยายมานั่งอยู่ริมริม มาฮะ
เมนูจานเดียว อิ่มทั้งวันได้พี่น้องเลย
<laughs> แต่จริงยายถ้านั่งอยู่ตรงกลางเนี่ย ร้านเขาใหญ่มากเลย พอดีวันนี้มานั่งอยู่ริมริม อืม อืม
ไม่ริมแล้วมุมเลยเหรอ
มุมเลยแหละ เลือกมุม เพราะว่าเราต้องถ่ายคลิปแล้วก็พากย์ พูดอะนะกลัวจะรบกวน อ่า พี่ๆมานั่งกินข้าวด้วย ก็เลยเลือกมุม ที่สงบ
อืม
ยายไม่ใส่พริกนะ
ข้าวร้อนๆ
อืม
ผัดกะเพราไก่ สมใจอยากพี่น้อง
อืม เผ็ด เพราะแถวเผ็ด
กินไว้ก็ลวกปาก
อืม
กินซ่ากับยันประท่านเอฟซี
ไม่ค่อยกิน
มันยังไงพูดสับสนรู้สึกยังไง
<laughs>
รู้ไหมกินอยู่นี่เลงนั้นน่ะ เลงร้านหน้าใหญ่
เอาเลย อร่อยของยายด้วยถ้วยใหญ่ด้วย
บอกแล้วไงอย่าให้เล้ง ของตัวเองเต็มจานอยู่แต่ชอบแย่งยาย
อืม อืม ร้อนอ่ะของยายร้อนมากเลย เส้น
ใส่ข้าวด้วย หมูนิ่ม
อืมร้อนนิ่ม
พริกน้ำปลาก็มีนะพี่น้องไม่ใส่นะเพราะว่ารสมันรสชาติเข้มข้นละ
อืม นี่ก็ไม่เติมอะไร ใส่แค่น้ำส้ม พริกยายก็ไม่ได้เติม
ข้าวให้เยอะมาก ให้เยอะทั้งตักทั้งข้าว ร้านประจำนี่ ร้านประจำ กินประจำ
กินง่ายๆ
อยากกินร้านหน้า
อืม
โอเคฮะให้กินหมดจานนะเวลาก็ไปแล้ว บ๊ายบาย